สวัสดีครับทุกคน คือวันนี้ เนทก็ มีความในใจที่อยากจะมาพูดนะครับ แล้วก็ อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง คน ที่ เป็น คนลาว ที่มาทำงานใน ประเทศไทย ซึ่ง เนท เคยมีแฟน เนทเคยมีแฟน แล้ว เขาก็ รับไม่ได้ที่เนทเนี่ย เป็นคนลาว เนท ไม่เคยปิดบังว่าเนท เป็นคนที่ไหน เนท เป็น คนมาจากประเทศอะไร เนท พูดตลอดว่า เนทคือคนลาว พอตอนแรก เนทก็ ไม่ได้บอกเขา เพราะว่า คือเราอะคุยกันผ่านเฟซอยู่แล้ว คือเราพอเราคุยกันผ่านเฟซเราก็รู้ เราก็คิดว่าเขาอะรู้ว่าเราอะเป็นคนลาวแหละ แต่พอแบบ คุยไป พอคุยไป ก็คือแบบ คือ เขาอะ ก็พูดว่าเป็นคนลาวเหรอ คือมี เพื่อนคนลาวที่เขาโทรมาหาเนท โทรมาเนทก็รับ แล้วเราก็พูดภาษาลาวกัน พอเราพูดภาษาลาว แล้วทีเนี้ย เขาก็ตกใจ เขาตกใจแล้วเขาก็ถามว่าเป็นคนลาวเหรอ เนทเองก็ ตอบไปว่าใช่ แล้วเนทก็ถามเขากลับไปว่ารับไม่ได้เหรอ รับไม่ได้เหรอที่เนทเนี่ยเป็นคนลาว เนท คือมันเจ็บอะ คือแบบ เราคิดกับตัวเองตลอดว่า คือเราคิดกับตัวเองตลอดว่า จะเป็นคนที่ไหนเป็นคนประเทศอะไรอะคือเราก็จะแบบสามารถแบบรักกันได้ เราไม่เคยคิดว่ามันเป็นอุปสรรคอะไรเลย แล้ว พอเขารู้ว่าเราเป็นคนลาวเขาก็ ตีตัวออกห่างเราตีตัวแบบไม่เข้าใกล้เราอีกเลยทักไปเขาก็เงียบโทรไปเขาก็บล็อกเบอร์ เนทก็เลยเข้าใจ พอต่อมา <laughs> เนทได้มาคบกับคนคนหนึ่ง ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละก็คบกัน ต่อมาเราคบกันมาได้1 ปี เนทก็ไม่เคยพูดว่าเขาเป็นคนลาวว่าเนทเป็นคนลาวแล้วคิดว่าเขาก็จะรู้เหมือนกันแหละแล้วทีนี้แบบคบกันมา1 ปี แล้ว เมื่อ 4-5 เดือนที่แล้วเราก็ไปเที่ยวผับกัน ในปทุมนี่แหละในปทุมนี่แหละครับ คือเราไปเที่ยวผับกันแล้วทีเนี้ย คือ ไปเที่ยวผับที่ไหนก็ไม่มีที่ไหนตรวจบัตรแต่ว่าไปที่นี่อ่ะคือเขาตรวจบัตรแล้วทีเนี้ยจริงๆอ่ะเนทก็จะบอกเขาวันนั้นแหละว่า เนทเป็นคนลาวนะรับได้ไหม พอแบบ แต่เนทไม่หันได้พูดแต่พอไปเจอผับที่แบบเขา ตรวจบัตรกันก่อนแล้วทีนี้พอไปเจอตรวจบัตร เนทก็แบบ ตอนนั้นเนทไม่ได้เอาบัตรไปด้วยเนทพูดเลยว่าเนทไม่ได้เอาบัตรไปด้วยแล้วทีเนี้ย พอแบบเขาถามหาบัตรเนทก็ โทรให้น้องที่อยู่ห้องถ่ายรูปไปให้ถ่ายรูปบัตรของเราไปให้แล้วเขาก็รู้ว่าเราเป็นคนลาว เขาก็แอบตกใจ พอแบบเขารู้ว่าเราเป็นคนลาว อันนี้ก็ เขาก็อึ้งเนทเห็นสีหน้าเขาว่าเขาอึ้ง ที่เขารู้ว่าเนทเป็นคนลาวแล้วทีนี้แบบเราก็ค่อยๆห่างกันออกไปค่อยๆห่างกัน เรา แล้วทีนี้แบบเราค่อยๆห่างกันออกไปก็ เราก็ไม่ค่อยได้คุยกันสักเท่าไหร่แล้วทีเนี้ย คือแบบ เราก็กลับมาคุยกันอีกครั้งก็คิดว่าเขาคงรับในตัวตนเราได้รับในสิ่งที่เราเป็นได้แต่ที่จริงมันไม่ใช่อ่ะ ตอนแรก คือแบบ ที่มาคบกับเขา เนท บอกเลยว่าเนทไม่ได้รักเขา ซึ่งแบบหน้าตาของเขาก็ไม่ใช่สเปคของเนทเลยหน้าตาของเขาไม่ใช่สเปคของเนทเลยซึ่งสเปคของเนทต้องแบบขาว ตี๋ แล้วก็หล่อสูง แต่เขาเนี่ยเป็นคนผิวคล้ำ แบบก็ ไม่ได้หล่อเท่าไหร่ก็หน้าตาก็ พอได้ แต่เริ่มที่จะมารักกันอ่ะก็คือแบบเริ่มจากความสงสารเขาก่อนก็คือเนทสงสารเขาว่า เขาอ่ะเป็น เนี่ย เขาก็เหมือนเราเราเป็นลูกกำพร้าเราไม่มีพ่อ เราพูดกับตัวเอง เนี่ยเขาเหมือนเรานะเขาเป็นลูกกำพร้า แต่มันดีอย่างหนึ่งก็คือเขาอ่ะมีทั้งพ่อและแม่อยู่แต่ของเนทเนี่ยพ่อเนทจะเสียชีวิตไปแล้ว ตอนนี้5 ขวบแต่ดีอย่างหนึ่งคือเขายังมีพ่อแม่ที่ให้แบบ คอยแบบ อยู่กับเขาอยู่อย่างเงี้ยถึงแม้จะไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกันแต่เขายังมีพ่อแม่มีพี่สาวแต่สำหรับเนทตัวคนเดียว แล้วเนทที่เนทก็สงสารเขาพอเริ่มจากการสงสารมัน ทำให้เนทแบบไปรักเขาแบบหมดหัวใจรักเขามาก แล้ว พอวันหนึ่งเลิกกันมันก็จะเจ็บแบบนี้คนที่เจ็บไม่ใช่ใครที่ไหนก็เป็นตัวของเนทนี่แหละเนทเจ็บเอง เพราะว่าเนทรักเขามากเนทรักเขามากจริงๆรักเขาแบบ ยอมอะยอมเขา ทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นคนที่ต้องบอกเลิกเขา แต่ว่า จู่ๆมาวันหนึ่งพอแบบ ถูกเขาบอกเลิกเงี้ยมันแบบ ใจมันแป้วมากเลยอ่ะมันแบบ เขาหมดรักเราแล้ว เราก็เข้าใจเขา เขาไม่ได้รักเราแล้ว เราเข้าใจนะจุดนี้ ส่วนหนึ่ง ที่เนทคิดว่า พอเนทเป็นคนลาวเลยทำให้เขาห่างเหิน ซึ่งแฟนคนนั้นของเนท เขาก็ รับไม่ได้เหมือนกันว่าเนทเป็นคนลาว คนนี้เขาก็อึ้งตอนที่เขารู้ว่าเนทเป็นคนลาว เนทก็เลย อยากจะมาทำคลิปนี้เพื่อที่จะ ดูให้ดีๆสำหรับคนลาวที่เข้ามาทำงานในไทยที่อยากจะมีแฟนเป็นคนไทยก็ดูให้ดีๆว่า เขาคนนั้นน่ะรักเราตรงไหนรักเราที่ใจหรือเปล่ารักเราที่ เราเป็นเราหรือเปล่าหรือว่า รับในตัวตนเราได้ไหม ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ